เบื่อว่ะ
นั่นเขาทำอะไรอยู่น่ะ อืม อ่ารู้แหละสีดีกว่า
อุ๊ย
อืม ไปดีกว่า เยี่ยมมาก
มันควันอะไรเนี่ย
ไฟดับเฉย
โอ้เช็ด
มัวรออะไรดี เพน อ้า
จะไปไหน
ดิฉันอยู่ที่
ตาย เดินมาอะไรนะ
เกดอะไม่โลดแน่ ยาโบปิ้ว
นานี่ อ้าว
ดีมาก
ไม่เป็นไร
ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรครับ ฉันน่ะเหรอ ฉันชื่อว่า